สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มากล่าวแสดงความรู้สึกถึงท่านรองทรงยุทธแก้วนางค่ะ หนูก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านรองเยอะมากๆเลย จึงทำให้รู้ว่าท่านรองเนี่ยเป็นคนที่จริงจังจริงใจทำอะไรทำสุด แล้วก็เป็นท่านรองที่เข้าถึงตัวได้ง่ายมากๆเลย มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาท่านรองได้โดยตรงเลยค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ทำงานร่วมกับท่านรอง แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆโอกาสที่ท่านรองมอบให้แก่ตัวหนู ทุกๆกำลังใจที่คอยส่งมอบให้แก่ตัวหนู แล้วก็ทุกๆ mindset ความคิดดีๆที่ส่งต่อมาถึงตัวหนู สุดท้ายนี้ก็อยากฝากถึงท่านรองว่าเก็บณัฐนิชาสมานชาติไว้ในหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับกับผมนายปริทัศน์สุวรรณกิจนะครับนักเรียนชั้นม หกทับห้า ต้องบอกว่าเบสเนี่ยเรียนโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ม หนึ่ง ไม่มีค่ายไหนไม่มีกิจกรรมไหนที่ไม่เคยเห็นรองทรงยุทธอยู่ในกิจกรรม รองทรงยุทธเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กทุกคน ให้โอกาสกับเด็กทุกคน เชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ในสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ขอแค่เราตั้งใจแล้วก็ลงมือทำ จนในนี้ครับผมประสบความสำเร็จหลาย ๆ อย่างในด้านของกิจกรรม ส่วนหนึ่งก็มาจากการผลักดันของรองทรงยุทธต้องบอกว่าผมขอบคุณมาก ๆ รองทรงยุทธแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจกับรองทรงยุทธมาก ๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรองทรงยุทธที่ได้ไปเป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนเกาะหมากด้วยนะครับ
ครับผมก็นายปัญญานันท์แก้วสวนนะครับประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ ใน ฐานะที่ท่านรองทรงยศแก้วนะผมได้ รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ ประจำโรงเรียนมัธยมเกาะหมากนะครับผมก็ที่ผ่านมาครับตัวผมก็ขอขอบคุณท่านรองทรงยศมากนะครับที่ คอยปลุก แบบคอยปลุกไปในตัวผมนะครับในเรื่องของการเรียนและก็การไปความฝันต่างๆมอบโอกาสมอบสิ่งต่างๆให้กับพวกผมนะครับ ทั้งนี้ผมก็ขอให้ท่านรองทรงยศนะครับผมโชคดีและก็มีความสุขกับการ เดินเส้นทางใหม่นะครับผมก็คือการเป็นผู้อำนวยการครับผมประจำโรงเรียนมัธยมเกาะหมากครับผมขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ
ลำดับแรกคือขอแสดงความยินดีแด่ท่านผอ.ทรงยุทธเลยนะคะ ในขณะที่ท่านเนี่ยอยู่ในรั้วอุบลรัตน์นะคะ ท่านพูดเสมอว่าว่าการที่เรากล้าจะทำอะไร แล้วทำอย่างตั้งใจเนี่ยผลมันจะออกมาอย่างสำเร็จ วันนี้ท่านก็พิสูจน์ให้เรารู้แล้วว่าการที่ท่านตั้งใจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ผลสำเร็จมันมักจะเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ในรั้วโรงเรียนนี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ผลักดันให้เรานะคะกล้าคิดกล้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากยิ่งขึ้น โดยถึงเราจะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนั้นเลย เราก็สามารถทำได้ด้วยคำผลักดันจากท่านที่พูดหน้าเสาธงเกือบทุกเช้าว่าเราอย่าคิดว่าสิ่งนั้นทำไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำก็อยากจะขอขอบคุณรองทรงยุทธมากๆเลยนะคะ ที่เป็นแรงผลักดันและปั๊บเชื่อว่า เพื่อนๆในโรงเรียนนี้ก็ได้รับแรงผลักดันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นหนูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ทรงยุทธแก้วนางค่ะ ในตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่หนูอยู่ในรั้วอรวนะคะ หนูก็จะเห็นท่านรองทรงยุทธทุกวันเลยค่ะในโรงเรียน ท่านรองทรงยุทธจะเป็นคนที่เข้าถึงนักเรียนมากๆค่ะ คอยถามปัญหาของนักเรียนปัญหาของโรงเรียนค่ะ และสิ่งที่หนูประทับใจที่สุดในตัวของท่านรองทรงยุทธนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่หนูไปเข้าค่ายกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำวิชาการหรือค่ายอะไรก็แล้วแต่ จะเห็นท่านรองทรงยุทธอยู่ทุกค่าย ทุกกิจกรรม แล้วอยู่ยันค่ำยันเช้าเลยนะคะ คอยให้กำลังใจนักเรียนค่ะ คอยปรับ mindset นักเรียนให้นักเรียนฮึดสู้ มีคำสอนหนึ่งค่ะที่หนูจำมาจากท่านรองทรงยุทธนะคะ ก็คือค่าของคนอยู่ขึ้นอยู่กับการที่เราทำให้คนอื่นเนี่ยมีค่าไปด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขออวยพรให้ท่านรองทรงยุทธมีความสุขมากๆค่ะ และอย่าลืมกลับมาเยี่ยมหนูและน้องๆที่อรวนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นตัวแทนจากวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ แล้วก็ในนามแดนเซอร์ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อท่านรองทรงยุทธนะคะ ก็อย่างอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ท่านได้เลื่อนขั้นมาเป็นผอ.แล้วก็แอบใจหายอยู่เหมือนกันที่แบบต้องเสียแบบบุคลากรที่แบบเสียสละและก็เป็นผู้ให้ต่อโรงเรียนนะคะ ก็คือหนูจะมาพูดว่าในนามของแดนเซอร์ในนามของลูกทุ่งนะคะ ที่ท่านได้ดูแลอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ก็แบบดูแลดีมากทุกคนคือท่านเป็นผู้ที่แบบให้ความสนใจในด้านนี้แบบมันจะมีแบบน้อยคนที่จะมาให้ความสนใจกับเด็กกิจกรรมกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งแต่ท่านก็แบบไม่เคยละเลย แล้วก็แบบดูแลดูแลดีมาก แล้วก็เป็นการสอนที่ดีมากทุกอย่างคือดีหมด ถ้าแบบเด็กในวงอะไรอย่างนี้ก็คือจะรู้อยู่ แกเป็นคนที่แบบอืมมีกฎมีนู่นมีนั่นจริง แต่ว่ากฎเหล่านั้นถ้าเราแอบมาคิดดูดีๆ ก็แบบเออถ้าเราทำได้มันก็ดีต่อตัวเราเองนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบ หนูก็จะพูดว่า เวลาหนูซ้อมอยู่ที่โรงเรียนนะคะ มีการฝึกซ้อมอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ พอถึงแบบเวลาซ้อมดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็ยังไม่กลับนะคะทุกคนก็คือยังวนรถมามาดูมาพูดคุยมาให้กำลังใจมาเป็นกำลังใจให้ว่าเออเราเหนื่อยก็จริงนะแต่สักวันอ่ะเราก็จะมีประสบการณ์ต่อตัวเองแล้วก็แบบ มีแบบ ประสบการณ์ชีวิตอะไรต่างๆแล้วก็แบบเออเราทำกิจกรรมตรงนี้เราไม่ทิ้งการเรียนนะเราต้องแบบเออดูเรื่องการเรียนไปด้วยเอาควบคู่ให้มันดีกันไปทั้งหมดแล้วก็แบบ ดูเกรดของพวกเราอยู่ตลอดนะคะว่าใครติดศูนย์ใครยังไงใครอย่างนู้นก็คือดูแลอยู่ตลอดดูแลทุกเรื่องจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าที่นอนที่หลับที่นอนอะไรอย่างนี้ก็คือแบบดีหมดนะคะก็หนูขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการทรงยุทธแก้วนางด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณครูที่คอยพัฒนาโรงเรียน คอยให้โอกาสกับนักเรียนทุกคน คอยให้คำแนะนำคอยให้คำสั่งสอนกับนักเรียนทุกคน แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ของ รองทรงยุทธแก้วนางด้วยนะคะ และถ้าให้พูดสิ่งประทับใจก็คงพูดในคลิปนี้ไม่จบค่ะ แต่สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ ความมุ่งมั่นตั้งใจของครูนะคะที่จะพัฒนาโรงเรียน และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคน และวันนี้ก็ได้เห็นจริงๆแล้วนะคะ ว่าโรงเรียนได้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณความรู้ที่ครูมอบที่ครูมอบให้เสมอมา และขออวยพรให้ครูมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จทุกคืนวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนหนูเห็นครูทรงยุทธครั้งแรก หนูคิดว่าครูคนนี้เนี่ยต้องโหดมากๆเลย แต่พอรู้จักจริงๆเนี่ยท่านรองทรงยุทธเป็นคนน่ารัก ขี้เล่นชวนคุย ได้ตลอดเลยค่ะ
ครับ ถ้าจะพูดถึงท่านเอ่อรองทรงยุทธนะครับ ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่มาพร้อมกับคำว่าทุ่มเทนะครับ มาพร้อมคำว่าครูจริง ท่านคือ นิยามของคำว่าครูครับ เป็นคนที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจเพื่อลูกศิษย์ เป็นคนที่รักลูกศิษย์ทุกคนที่สุดนะครับ แล้วก็รักในสถาบันที่ตนเองอยู่ด้วยนะครับ เชิดชูสถาบัน แล้วก็ เป็นแรงผลักดันหลักที่ทำให้อรวทุกวันนี้ ก็ได้ก้าวขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่า แอบเสียใจแล้วก็เสียดายมากๆครับที่ท่าน ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเกาะหมาก แต่ก็ ดีใจครับ ดีใจที่ท่านได้ก้าว ขึ้นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะครับ ได้ ตำแหน่งผู้อำนวยการครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่โรงเรียนอุบลรัตน์มาเกือบสองปีครับ ผมก็ได้เห็นท่านทำงานหนักมาโดยตลอด ต้องเป็นคนที่ทุ่มเทจริงๆครับ ทุ่มเทในทุกงานจริงๆ ก็ สอดส่องดูแลครบหมดทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนท่านจะไปได้หมด แล้วก็ในเรื่องของการ จะสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยต้องผอ.ทรงยุทธเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะพูดและสามารถคนทั้ง เด็กพันกว่าคนเนี่ยเงียบได้ นี่ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ เจ๋งจริงนะครับ แล้วก็จะมีที่เรียกคุณคุ้นหูกันมากๆก็คือคำว่าทฤษฎีการสร้าง นี่คือทฤษฎีการสร้างอันนี้นะครับฉันจะพูดบ่อยมากนะครับ นี่ก็เป็น ที่ท่านทรงยุทธได้พูดมาบ่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบอกว่า ก็รักครับ แล้วก็เคารพเสมอนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยครับที่ท่านได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับอาร์มก็ขอแสดงความยินดีกับท่านรองนะครับ ที่วันนี้ก็ได้ up level ขึ้นมาเป็นผอ.ประจำโรงเรียนมัธยมบ้านเกาะหมากนะครับ เอ่อเพราะอาร์มนะครับก็ในฐานะที่เป็นประธานนักเรียนคนล่าสุดของโรงเรียนเนาะอาร์มก็อยากที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องๆชาวอรวทุกคนนะครับ ที่จะขอบคุณรองสุยุทธนะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผอได้อุทิศตนแล้วก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆนะครับ พวกเรานะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกใจหายมากๆเลยที่หลังจากนี้ก็จะไม่ได้เห็นท่านรองนะครับ มาพูดหน้าเสาธงเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ผอให้ท่านผอทรงยุทธก็แล้วกันนะครับ อยากให้ผอทรงยุทธเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ หลังจากนี้แล้วก็อามเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ ท่านผอทรงยุทธแก้วนางก็จะอยู่ในความทรงจำดีๆ กับพวกเรานะครับ พวกเราทุกคนรักผอทรงยุทธนะครับ ขอบคุณครับ